นวัตกรรมการกำจัดขนนะคะจากเกาหลีและจีนขนที่ขึ้นมาเนี่ยจะอ่อนมากเลยแบบหรือจะไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำหัวเย็นมากคือที่เขาบอกเป็นอะไร
คูลิ่งไง
Sapphire Ice Cooling ที่บอกว่าผิวจะไม่
เออ
burn แน่นอนไม่ต้องกลัวเป็นไงกลิ่นเป็นไง
อ่า
ไม่มีกลิ่นไหม้เลย
อืม
คือดูชิลเกินอ่ะตอนนี้
ถ้าอยู่ๆมันปักแป้งขึ้นมาแบบ
ระเบิด
มันมันเป็นเนื้อมันพองอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะ
เออเออ
แอบบาด
ไม่แต่ว่าแอบบัตรนึงใช่ไหมล่ะพูดได้อันนี้เราพูดได้เลย
แอบบาดนิดนึงอ่าพูดได้แอบบาดนิดนึง
นิดนึง
มันจะมีบางช็อตที่มันรู้สึกจี๊ดๆตรงมันจะเป็นตรงที่มันขนเยอะๆแล้วแบบ
อ่า อ่า
รากขนมันเยอะอ่ะ
คือจะมีความรู้สึกบ้าง สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนคะ ดีใจมากไม่ทำหัวข้อคลิปนี้มานานมากไม่รู้ทุกคนคิดถึงไหมแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยจะเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์นะจะแบบแบบใหม่ก็แบบใหม่จะแบบสับก็แบบสับคลิปนี้เป็นดีจริงหรือจก ตา ทุกคนอันเนี้ยไม่ใช่ของกระแสหรืออะไรแต่เป็นของที่เด็ดดวงและเวอร์มากๆทุกคนและบอกก่อนเลยฟลุ๊คไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยไม่ใช่เครื่องสำอางไม่ใช่สกินแคร์อุ้ย ตื่นเต้นอะเพราะว่าไอ้ที่จะมาทำจริงๆจกตาเนี้ยบอกเลยนะคือมันจะเห็นเลยตรงเนี้ยว่าดีไม่ดียังไงแล้วฟลุ๊คจะอัปเดตทุกคนดูด้วยแบบว่าเป็นอย่างไรซึ่งวันนี้ไม่มาทำกับตัวฟลุ๊คเองมีแขกรับเชิญค่ะทุกคนให้ทุกคนเดาก่อนว่าแบบเอ้ยดูจากจังหวะมือข้อมืออันนี้ข้อมือนะคะการใส่เสื้อผ้า outfit ปลายผมนะคะอ่ะลองดูซิว่าแบบคนคนนี้เนี่ยเป็นคนแบบไหนเออก่อนที่จะเปิดหน้านะคะขอเล่าก่อนว่าสินค้าที่จะมาทำเนี่ยคืออะไรต้องบอกก่อนว่าเรารับสปอนเซอร์รับอะไรอยู่แล้วปกติดีจริงจกตาแต่บอกเลยว่าดีจริงจกตาลูกค้าไม่สามารถ ซื้อคำเคลมจากเราได้หรือซื้อว่าแบบต้องดีจริงได้จะดีจริงหรือจกตาเนี่ยเราเป็นคนตัดสินด้วยความเป็นจริงเท่านั้นจากคนที่เราทดสอบด้วยหรือว่าถ้าต้องบอกว่าฟลุ๊คก็คือวัดจากตัวฟลุ๊คเพราะฉะนั้นอ่ะการทดสอบเนี้ยดีจริงจกตาเนี่ยจะไม่ได้การตีว่าถ้าทดสอบแล้วปุ๊บอ้าวจกตาไปว่าทุกคนที่ใช้จะจกตาหมดไม่ใช่หรือใช้แล้วอุ้ยดีจริงทุกคนที่เอาไปใช้เนี่ยจะดีจริงไม่ได้แปลความหมายแบบนั้นอันเนี้ยแค่บุคคลบุคคลหนึ่งที่เอามาทดสอบและเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้ดูว่าสินค้าตัวนี้น่าสนใจอย่างไรและดีจริงหรือจกตาในมุมของฟลุ๊ค กะล่อนที่เอามาทดสอบกับนางแบบนะคะวิตื่นเต้นอ่ะคือสินค้ามันเวอร์มันพรีเมียมมัน luxury หมดเลยอ่ะปิดหน้าไปก่อนนะคะ <laughs> เริ่มเริ่มเหงื่อออกได้ยินเสียงเหมือนเหงื่อเริ่มออกจากหน้าผากคือจะบอกว่าสินค้าตัวเนี้ยคือนำเข้านะอันนี้คือ Ulike ค่ะทุกคน ipl Cooling Hair Removal Device นะคะ Diamond Air Plus นะคะมันคือแบรนด์ Ulike ทุกคนรุ่น Air Plus นวัตกรรมการกำจัดขนนะคะจากเกาหลีและจีนคือเวอร์นะและบอกเลยว่าไม่ใช่แค่แบบว่ามีแบรนด์เฉยๆเขามีพรีเซนเตอร์ค่ะ จวนจีฮุน ซึ่งจะทดสอบยังไง วันนี้นางแบบคนนี้มีขนแขนและขนขา ฟลุ๊คจะทดสอบหนึ่งฝั่งก็คือแขนขวากับขาขวา และเจ็ดวันมาดูกันว่าขนที่ขึ้นมาเป็นยังไงหรือไม่ขึ้น ซึ่งอาจดูความเป็นจริงแล้วว่าผู้ชายโดยผู้ชายปกติอะ <laughs> ไม่ ก็ถือว่าเป็นผู้ชายฟลุ๊คก็ถือเป็นผู้ชาย
เพศสภาพกำเนิดเออ
คือหมายถึงว่าขนผู้ชายเนี่ย
มันจะแข่งก่อนไหม
มันขึ้นไวแล้วก็แข็งอยู่แล้วพนักการโกนขนทุกคนรู้อยู่แล้วสามวันขึ้นมาขึ้นแล้วเจ็ดวันพอไหมพี่พิมพ์ฟลุ๊คว่าไม่พอ
เออ ไม่พอ
ฟลุ๊คอัปเดตให้ถึงสิบสี่วัน ครึ่งเดือนไปเลยว่าใช้แล้วเนี่ยครึ่งเดือนเป็นไง ได้ดูเลยว่าเจ็ดวันสิบสี่วันเป็นอย่างไรค่ะงั้นเปิดตัวนางแบบค่ะ อุ้ย วันนี้แต่งหน้าปกติ
สด
อุ้ยสวยนะพี่สวยนะ อ่ะชื่อในวงการพี่ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะแง่งขิงนะคะ ปรบมือ
อ่ะเอางี้พี่มีปัญหาขนอะไรเนี่ยบอกหน่อยในนะผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
เรา อ่าเราเกิดมาด้วยสารภาพมาเป็นผู้ชาย
เออ
ตั้งแต่เกิดเนาะ
อันนี้จะดึงเศร้าไหมจะได้ใส่เพลงเอา feel ไม่ไม่ปลดหนี้หรือเอา
อ่าไม่ไม่
feel ไหน
ไม่ต้องเศร้าก็ได้ เราเกิดมาเป็นผู้ชาย
เออ อ่า
เราอะไม่อยากมีขนตั้งแต่เด็กแต
อ๋อเออ่
บุญบาป
อ่า
ปู่ย่าตายายพ่อแม่ขนเยอะหมดเลย
อ๋อ
เราก็เกิดมาโอเคเราก็รู้ว่าโอเคเราเป็นคนขนเยอะ
อ๋อ
ยังไม่ถึงขั้นลิงข้างๆนะ
แต่ก็เยอะ
แต่ก็เยอะอยู่แต่ก็เยอะอยู่แต่ก็เยอะอยู่
เออเยอะจริงอันนี้เห็นละแต่ว่าบางคือหมายถึงว่า
บางขนบาง
ขนไม่ได้เส้นใหญ่เหมือนแบบพวกผู้ชายนักบอลคือต้องบอกก่อนว่าได้คุยกับพี่ขิงหลังกล้องต้องบอกว่าเขาเนี่ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะมากว่าจะเป็นแว็กเป็นอะไรคือแบบไม่ดีทั้งอย่างเลยแว็กชอบเคลมว่าขึ้นมาแล้วจะขนนิ่มแว็ก
ใช่ นิ่มขนเส้นเล็กแข็งเหมือนเดิม
เป็นจริงไหมอ่ะ เออเห็นไหมล่ะ
แข็งกว่าเดิมอีก
เออเห็นไหมล่ะ
เราก็เลยเปลี่ยนวิธี
อ่ะ
ในเมื่อแว็กมันก็ยังไงมันก็แข็งเราก็เลยโกนซะงั้น
อ่ะ อ้าวโกนไม่หนักกว่าเหรอ
แข็งกว่าเดิม
อ้าวแล้วทุกวันนี้ยังโกนยังอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
ยังโกนอยู่แต่ว่าเราก็แบบยังเอะใจอยู่เอ๊ะ
หรือยังไงดี
ไม่ไม่มีดีกว่านะ
ก็อย่างที่บอกวันนี้เดี๋ยวลองครึ่งหนึ่งดูว่าเอ้จะชอบข้างไหนเออ้
ได้ ได
แล้วก็ทุกคนคะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เขาเคลมเลยว่าแบบขนที่ขึ้นมาน่ะจะอ่อนมากหรือแบบหรือจะไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำถ้าไม่เป็นจริงอ่ะด่าได้เลยนะ
ได้จริงไหมเนี่ย
ใช่คืออันนี้คือดีจริงจกตาจะไม่มีสคริปต์ไม่มีทั้งสิ้นเราจะวัดจากคำเคลมลูกค้าเลยว่าดีไม่ดียังไงเพราะ
อืม ได้อย่าฟ้องกันนะคะ
<laughs> ฟ้องได้พี่ขิงรับผิดชอบค่ะ
โอเค
พร้อมไหมพี่ขิง
เดี๋ยวพร้อมค่ะพร้อม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำเคลมกันว่า Ulike รุ่น Air Plus ตัวนี้เขาเคลมอะไรไว้บ้างนะคะอ่ะทุกคนคะเดี๋ยวจะแกะกันต้องบอกอันนี้ไม่ได้แกะนะอันนี้คือยังเป็นซีลเขาเรียกซีลปะยังแบบไอ้นี่อยู่เลยนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่แง่งขิงแกะเดี๋ยวปุ๊กจะพูดคำเคลมว่าเขาเคลมอะไรบ้างหลักๆเลยอ่ะไอ้พวกเลเซอร์ที่บ้านอ่ะกลัวไหมต้องบอกเราเราแอบกลัวนะหนูรู้สึกว่าถ้าอยู่ๆมันปักแป้งขึ้นมาแบบ
อืม ได้
ระเบ
มันมันเป็นเนื้อมันพองอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนะซึ่งอันเนี้ยคำเคลมแรกที่เราเคลมเลยคือมีเทคโนโลยี
เออเออ
Sapphire Ice Cooling
อ่า
ก็คือว่าเขาบอกว่าระหว่างการใช้งานเนี่ยจะมีความเย็นให้กับผิวหนังขณะใช้งานลดการอักเสบของผิว
อ่า
ไม่ทำให้ผิวร้อนแสบขณะใช้งานอ่ะนี่คือข้อหนึ่งคำเคลมสองเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยี
อ่า
ไอ พี แอล พี่มันคือ Intense Pulse Light ถูกไหมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ Intense Pulse Light ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ปลอดภัยสูงแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่แบบอยู่ตามคลินิกดังๆทุกที่ก็คือไอ
อ่ะหรือ
พี แอล อะ
เออใช่ไง ไอ พี แอลง่าย
เหมือนกันหมดใช่ไหม ไอ พี แอล หน้าใส ไอ พี แอล ขน
ๆอ่า
นั่นแหละคือเทคนิคเดียวกันที่มีอยู่ตามคลินิกดังมากมายนะก็คือเราเหมือนยกแบบว่าคลินิกยกซาลอนมาไว้ที่บ้านเลยในเครื่องนี้แล้วนั่นคือสองอ่ะทุกคนสามเขาบอกว่าใช้งานง่ายสะดวกพกพาเสียบไฟบ้านได้เลย
อืม เออ เออ
สี่เขาบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยใช้งานง่ายมากเขาทำหัวมาให้ทรงแบนเพื่อแนบกับผิวหนังได้มากขึ้นอ่าสี่แล้วนะวิเคมเยอะนะห้าปรับระดับการใช้งานได้ห้าระดับตามความเหมาะสมก็คือใช้ได้หมดเลยตั้งแต่หนวด
อ่า ความแรงอ่ะ
upper lip แก้มหน้าผากแต่ให้หลีกเลี่ยงพวกขนคิ้วเคราไรผมหลีกเลี่ยงไว้อย่าไปอยู่ใกล้ก็เหมือนตามผิวทั่วไปที่เขาจะไม่โดนอะไรเงี้ยผิวกายก็ปกติแล้วแขนขาอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนั่นแหละคือคำเคลมประมาณ
อ่าใช่
สี่ห้า ข้อที่เขาเคลมซึ่งวันนี้เราจะมาลองกันเขาบอกว่าทำทันสมัยทันสมัยไหม
ดีไซน์ดูทันสมัยดูใช้ง่ายดูจับง่ายอ่ะ
เออหนูว่าด้วยดีไซน์มันมัน มันดูแบบว่าดูเป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องแบบวิเครื่องกำจัดขนแต่มันดูเป็น
อืม
เออ
แบบเหมือนแบบเกมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
เออมันเออ
เออน่ารักอ่ะ
รีโมทเนาะ
เออแล้วสีมีความสุขุมนุ่มลึกมีความ luxury
เออ เออ บอกกับชายแท้นะ
เออเหมาะกับไซส์แท้ครับผม
ก็จริง
อันนี้เขามีแว่นมาให้ด้วยเหรอ
มีวันให้
ถามจริง
อุ๊ย
ใช่เพราะว่าเวลาเลเซอร์อ่ะมันจะมีแสงที่แบบออกมาจากหัว
ซึ่งแว่นที่เขาให้มานี่ก็เป็น Balenciaga รุ่นของปีที่อยู่ในรันเวย์ปีไหนนะ
อ่าล่าสุด
ไม่ใช่ก็คือเป็นแว่นนั่นแหละแบบกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กันแสงจากหัวเลเซอร์
เออแต่แต่ฟุ๊กเพิ่งทำจมูกมาจะใส่แว่นไม่ได้ต้องให้พี่หิงเป็นคนใส่แต่ฟลุ๊คเป็นคนทำ
ได้
แปลกๆละ
แต่กล่องดูดีมากเลยนะดูดิ
กล่องสวยมาก
อ่ะโชว์กล่องเขาบอกพี่แบบกล่องดูดีมาก
ดูดิ
หุยเขาไม่เล่นนะอ๋อเป็นแม่เหล็กด้วยเหรอ
ใช่เป็นแม่เหล็กด้วย
ข้างในเป็นอะไร หุยอ่ะหนูให้หนูหนูให้ทายราคาเอาเพราะหนูรู้ราคามาแล้วหนูให้ทายราคาก่อน
ลองกำมะหยี่อย่างดีอ่ะ
จากแพ็กเกจจิ้งแล้ว
เออคุยกันแค่ตรงนี้นะแบบรู้กันแค่เรา
อืมสักสักแสนห้า
เห็นไหมพี่ยังคิดว่าแสนห้าอ่ะพี่คิดว่าเท่าไหร่
โอ้
พี่ว่าแสนหนึ่งอะแสน
อ่ะเห็นไหมแต่เราคิดว่าเป็นแสนให้พูดไหม ไม่ถึงหมื่น
อุ๊ย
แค่ตรงเนี้ยไม่ถึงหมื่น
จริงปะเนี่ย
เก้าพันกว่าบาท
โอ้โห
แต่จะเท่าไหร่ก็ช่างถ้าจกตาคือจบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเรามาทดสอบกันเลยค่ะเขาบอกว่าขั้นตอนการใช้ก็คือก็คือปกติเลยเวลาจะเลเซอร์อะไรคือโกนขนแต่เนี่ยเขาบอกว่าต้องทาโทนเนอร์ด้วยแล้วก็ใส่แว่นแล้วค่อยยิง
อืม
มาทุกคนอาจจะเริ่มแล้วนะคะนี่ขออนุญาตนะนี่เห็นอะไรใกล้นะคะนี่ เริ่มเลยพี่ขอมีดโกนหน่อย คือในกล่องเขามีให้ครบเลยใช่ป่ะ
มามา มีหมดเลยนี่อุปกรณ์มีดโกน
ใช่
อ๋อ นี่หุยมีดโกนน่ารักเหอะนี่ การใช้มีดโกนที่มันแบบหัวเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะ
ปรับตามความ
เออมันจะเป่าความโค้งของผิวเราอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
อ่า
นี่อย่างงี้นี่เอายัง
ถนัดมือเนาะ
มาว้าวอุ้ย
วิโกนง่ายนะ
อุ้ย
ดูไม่บาดผิวดูไม่อะไรเลยอะ
เห็นผิดผิดผิดโอเคโอเค
ตรงเนี้ยคือเยอะมาก ดีปะ แอบบาดผิวนะ
ไม่แต่ว่าแอบบัตรนึงใช่ไหมล่ะพูดได้อันนี้เราพูดได้เลย
แอบบาดนิดนึงอ่าพูดได้แอบบาดนิดนึง
นิดนึง
อาจจะเป็นเพราะเราผิวแห้ง
ทุกคนค่ะจะบอกวิธีนิดนึงนี่หัวเย็นมากคือที่เขาบอกเป็นอะไร
คูลิ่งไง
Sapphire Ice Cooling ที่บอกว่าผิวจะไม่เบลอแน่นอนไม่ต้องกลัวใช้กับแขนนะคะเบอร์สี่ใช้กับขาเบอร์ห้ากับหน้าเนี่ยเบอร์หนึ่งอะไรก็ไล่ไปตามความสมควรที่เขาจะมีบอกให้และวิธีนะคะทุกคนดูนะนี่เห็นปะอ๋อ
เออ อ่า
อ่ะถ้าสีขาวขึ้นแปลว่าเราทาผิวได้ถูกต้องและมันจะยิงไปถึงรากขนแต่ถ้าจิ้มจิ้มไปแล้วไม่ขึ้นสีขาวเนี่ยแปลว่ายังไม่ถูกต้องเห็นปะ อ่ะขึ้นแล้ว
อุ้ยเย็นมาก
อ่ะกด
โอ๊ะ
อุ๊ย
เอ้ย
อ่ะ
เอาจริงแค่ตกใจ
อ่ะเป็นยังไงอ่ะแล้วหน่อย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เอาความจริง
รู้สึกเย็นจากไอเนี่ย
พี่ปรับเป็นเบอร์ห้าหน่อยฟุกว่าเบอร์ห้าน่าอยู่เพราะว่าถ้าแบบเราทนไหวก็ไปเบอร์ห้าได้เลยนะคะอ่ะเริ่มแล้วนะ ดูสีขาวขึ้นก่อนนะคะทุกคน นี่ อ่ะเป็นไงเล่าหน่อยแบบมีความรู้สึกไหมอ่ะเป็นไง
เอาบอกความรู้สึกหน่อย
มันรู้สึกนะรู้สึกว่าแบบจี๊ดจี๊ด
อ่ะ ติดจิตทนได้ไหม
แต่ ทนได้เพราะว่ามันมีความเย็นจากไอเนี่ย
เออ
มันเย็นจนมันไม่รู้สึกว่า
เออ
เออเย็น
มัน
มันเย็นมากเลยอ่ะ
จริง
มันเย็นจนไม่รู้สึกว่ามันหลอนอะ
เย็นจนรู้สึกเหมือนเปียกอะ
เออ เออมันเปียกอ่ะ
เออ แล้วมันแบบโอเคมากนะนั่ง
ทำยังไงแล้วอ่ะ
นั่นสิ
ก็เราเราเราอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้สังเกตได้คือตรงไหนที่มันแบบขนขนเยอะกว่าที่อื่นอ่ะมันจะมันจะจึ๊กกว่า
มันจะจึ๊กกว่าใช่ปะ เพราะว่าตรงนั้นนะเหมือนแบบรู้เขาเลยนะ
เออ
ใช่
รากโคนมันเข้มกว่ารากโคน
รากขนมันเยอะ
เออ
มันเข้มกว่าตรงอื่นอะ
เนี่ยอันนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยบางตรงเนี้ยแทบจะไม่รู้สึกเลย
เออ อืม
อืมไม่ไม่ไม่รู้สึกเลย
แต่ดูชิลมากเลยนะ
ชิลสุด
ไม่มีสะดุ้งไม่มีอะไรเลยนะ
ทำเสร็จปุ๊บสามารถทำได้อีกประมาณสักสองถึงสามครั้งอ่าสองถึงสามครั้งเป็นไงกลิ่นเป็นไง
สองอา พอ
ๆไม่มีกลิ่นไหม้เลย
อืม
คือดูชิลเกินอะตอนเนี้ย
อยู่แล้ว
ที่ว่านั่งหาอะไรทำดูหนังไปด้วยทำไปด้วยก็ชิลๆอะ
ใช่ ใช่ ทุกคนขอเพิ่มคำเคมอีกอันนึงเมื่อกี้อ่านเจอขึ้นมันเนี่ยกำจัดไปถึงรากขนเลยอย่างแม่นยำและไม่ทำให้เกิดขนคุด
ไม่อะไรเนาะ อ่า
เออ ขนคุดเนี่ยเกิดได้เลยนะถ้าเป็นเป็นเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าสิบสี่วันจะเป็นไหมอ่านจะไปเดี๋ยวเราไปขากัน
จะ ใช่ โอเค อืม
นะฮะ แล้วก็ไล่ได้เลยทุกคนจากตรงที่แบบเราไอ้นี่มาก็คือให้ขึ้นสีขาวนะคะทุกคนอย่าลืมนะสีขาว อ่ะเราก็ยิงอย่างนี้ อ่า โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งแขนและขาฝั่งขวานะคะตอนนี้กำลังถ่ายรูปขาอยู่เดี๋ยวฟลุ๊คจะขึ้นรูปดูนะคะอันนี้คือรูปก่อนทำค่ะทุกคนทั้งแขนและขาขวานะคะและนี่คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะทั้งแขนและขาขวาค่ะทุกคนอ่ะพี่ยังขิงเป็นไงบ้างเล่าหน่อยเมื่อกี้เหมือนมีบางช็อตเจ็บบางช็อตชิลบางช็อตอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีบางช็อตที่มันรู้สึกจี๊ดๆตรงมันจะเป็นตรงที่มันขนเยอะๆแล้วแบบ
อ่า อ่า
รากขนมันเยอะอะ
คือจะมีความรู้สึกบ้าง
เหมือนมดกัด
อ่าเป็นมดอะไรอ่ะเป็นมดอะไร
แต่ว่า อ่า ตะหน่อยแล้วกัน
อ๋อใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่
สี สีดำแล้วกัน
เออเออพันนะที่เขาเคลมว่าไอเทคโนโลยี Sapphire iCooling เนี่ยถือว่า ดีจริงอันนี้การันตีไหมว่าดีจริง
ดีจริงการันตีเลยจ้า
อ่าถือว่าดีจริงหนึ่งอย่างแล้วก็เขาบอกว่าหัวเนี่ยทำมาแบบปรับรูปทรงหัวมาให้แนบกับผิวได้สนิทมากขึ้นเนี่ยจริงไหม
จริงนะตอนที่กดลงไปอ่ะคือปกติคือมันจะหันซ้ายหันขวา
เออ
หาขนอันนี้บางทีบางทีเรากดลงไปปุ๊บ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยเจอขนกดได้เลย
แสดงว่าถือว่า
ดีจริง
ดีจริงค่ะทุกคนทีนี้วัดได้เลยแบบ first impression คือวัดได้เลยต่อไปเขาบอกว่าดีไซน์สวยงามทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าไงสำหรับหนูนะดีจริง
พี่ก็ว่าดีจริง
อ่ะเอาดีๆ
อันนี้พูดได้เลยแพ็กเกจจิ้งดีมาก
อ่า
อ่ะอย่างที่บอกอันนี้เราถ่ายไปตอนแรกว่าแสนห้า
เออจริงๆไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นนะจริง
ไม่เกินจริง เห็นไหมล่ะและน้ำหนักเบาด้วย
ๆหรอ
น้ำหนักเบาด้วย
เออหมายถึงพี่
หมายถึงเครื่อง
อ่าหมายถึงเครื่องปรับระดับได้ห้าระดับก็คือจริงก็คือใช้ได้ตามสัดส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าตัวแขนขาเขามีให้หมดเลยว่าระดับไหนเหมาะกับอะไรนะคะทุกคนก็ประมาณนั้นที่เราจะมาวัดกันต่อในเรื่องของขนคุดที่จะวัดสิบสี่วันขนคุดแล้วก็ในเรื่องของว่าไอตัวแสง ไอ พี แอล ของเขาเนี่ยมันจะลึกถึงรากขนจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะทุกคนถ้ายังไงเดี๋ยวฟลุ๊คกับพี่งังขิงมาอัปเดตให้คุณอีกเจ็ดวันนะคะเดี๋ยวเจออีกเจ็ดวันนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ไวมากเลยผ่านไปเจ็ดวันแล้วพี่แง่งขิง
จริง
ถามแบบว่ายังไม่ดูนะอันนี้จะไม่อยากมองไม่อยากมอง
ไม่ให้ดูไม่ให้ดูค่ะ
คือไม่อยากมองแต่ขอถามแบบว่าความรู้สึกก่อนละกันว่าแบบเจ็ดวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
จับก็ลื่นๆนะ
เฮ้ย
ลื่นเหมือนสไลเดอร์เลย
เอาใจหรือเปล่า
ไม่ได้พูดเอาใจเจ้าของแบรนด์นะคะคือปกติอะถ้าเราโกนขนอะถ้าเป็นขนขนขาขนแขนขึ้นช้าอยู่แล้วถ้าเป็นขนขาประมาณหนึ่งคืน
อ่ะ อืม เออ เออ คืนเดียว
คืนเดียวจะจับปุ๊บต่อเลยจับอย่างเงี้ยไม่ตะขิดตะขวงใจเลยนะ
คือไม่ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นถามว่าขึ้นไหมขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นแบบแข็ง
สดๆนะคะตรงนี้นะคะทุกคนนี่
ตรงนี้เลย
คือขนไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อันนี้คือจริงจังเลย
คือตอนเนี้ยมันเหมือนแบบว่าขนแบบขึ้นเล็กๆแบบเลยน้อยๆมากๆแล้วก็ไม่เนี่ยนะไม่แข็งไม่แบบปกติขนแข็งเราจะรู้นะมันจะตึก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 อ่ะ
ใช่ถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันจะแบบเอ๊ะ
เออมันจะตึกอย่างเงี้ยเออ
แต่อันเนี้ย อย่างนี้เลย
อ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าขนขาจะยาวกว่าขนแขนนิดนึง่
ใช
ไม่ได้ขึ้นแบบเต็มแบบเต็มกราฟเหมือนตอนแรกมีบางอั่นขึ้นช้าบางอันขึ้นเร็วอะไรอย่างนี้
ใช บางจุดที่แบบว่าขนมันหนาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยมันก็อาจจะขึ้นมาเร็วหน่อยแต่ก็ว่าไม่ได้ขึ้นมาแบบแข็งหรือหนาเหมือนตอนโกนปกติอะไรเงี้ย
อืม นะ เหมือนปกติ อ่า โอเคนั่นแหละค่ะทุกคนสิ่งที่ฟลุ๊คจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูในเจ็ดวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเจอกันทีสิบสี่วันพี่ยังขิง
ได้
โอเคค่ะทุกคนทุกคนคะมาแล้วค่ะผ่านไปสิบสี่วันนะคะทุกคนอ่ะมาวันนี้ครบสิบสี่วันค่ะทุกคนจะเล่าอะไรทุกคนฟังนิดนึงฟลุ๊คไปคุยกับทางแบรนด์มาคือฟลุ๊คอยากรู้ว่าอันเนี้ยมันใช้แบบว่าเดือนละครั้งหรอหรือยังไงจริงๆแล้วค่ะทางแบรนด์บอกว่าอันเนี้ยมันสามารถใช้ได้เลยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยใช้ได้สามครั้งเลย
อืม
ทุกครั้งที่ใช้เนี่ยเราก็ต้องโกนขนด้วยแต่ที่คลิปเนี้ยไม่ได้ใช้แบบทุกครั้งให้เห็นแบบสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้เราวัดไปเลยว่าใช้ครั้งเดียวขนก็นิ่มแล้ว นี่สิบสี่วันจริงปะแอบโกน
แม่
เอ้ยดี
ไม่ได้โกนเลยนี่คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
เฮ้ย มันไม่ได้ขึ้นแบบว่าคืออันเนี้ยพูดได้เลยนะว่าจากเจ็ดมาสิบสี่เนี่ยคือมันขึ้นช้าขึ้นมากเลยอะ
ใช่
ทุกคนมันนิ่มดูด้วยตาเปล่ารู้เลยมันนิ่มเพราะสีมันอะมันเป็นข่นแข็งๆจะสีดำเนาะอันเนี้ยมันแบบมันดำอ่อนๆสีเทาๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช เนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยวันที่เจ็ดอะตรงเนี้ยมันขึ้นเป็นเป็นเข้มๆเยอะมากแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่าแบบ
เข้มๆหรอแต่ตอนนี้ หลุดไปบ้าง
มันเป็นหลุดไปบ้างอะแล้วมันเป็นแบบ
บางๆหรอ
บางๆอะ
เฮ้ยทุกคนคือฟุกงงว่ามันวันนี้มันดูบางกว่าเจ็ดวันวะอันนี้คือรูปก่อนใช้นะฮะแล้วก็อันนี้หลังใช้ทันทีแล้วก็เจ็ดวันค่ะแล้วก็ล่าสุดค่ะสิบสี่วันค่ะทุกคนเฮ้ยถ้าใช้ตามแบบที่เขาใช้จริงๆอ่ะหนูว่ามันต้องปังวันนี้มากๆอ่ะ
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเขาเคลมอะไรไปบ้างอย่างที่ทุกคนดูคลิปไปนะเราจะแบบมีทดสอบเขาว่าดีจริงไปแล้วประมาณ สองสาม ข้อและอีกข้อสองข้อที่คือว่าใช้แล้วเนี่ยสิบสี่วันเนี่ยบางคนโกนต้องบอกก่อนว่าขนคุดเหมือนกับมันขึ้นได้ก็บอกว่าเจ็ดวันเนี่ยเราก็มีขนคุดบางจุดด้วยเพราะว่ามัน่ถูกการโกนเนาะประมาณอาจจะแบบให้เส้นขนอักเสบหรือรูขนอักเสบแต่วัดสิบสี่วันตามที่ทางแบรนด์ท้าบางจุดที่เป็นขนคุดเนี่ยหายไปแล้วก็ถือว่าดีจริงนะคะทุกคนและสุดท้ายเขาบอกว่า
ขึ้นได้ ใช หาย
ไอ พี แอล เนี่ยมันจะทำกำจัดถึงรากขนรากขนตายแล้วหลุดออกมาเลยอันเนี้ยต้องวัดกันด้วยความจริงวันเนี้ยขนที่แขนน่ะมันมีความบางส่วนหายไปแล้วมันดูนุ่มดูบางขึ้นแปลว่าไอเทคโนโลยีของเขา
ใช่
ไอ พี แอล เนี่ยมันลงลึกไปถึงรากจริงๆทำให้รากตายแล้วขนมันหลุดออกมาจริงๆก็ถือว่าดีจริงค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ยังขิง Ulike รุ่น Air Plus นะคะที่เป็นตัวแบบว่าเป็นนวัตกรรมการกำจัดขนของประเทศเกาหลีและจีนพี่ยังขิงถือว่า ดีจริงโอเคเคาะด้วยสองเสียงนะคะว่าดีจริงด้วยวัดจากแบบขนชายแท้ <laughs> ใครอยากได้ก็ลองไปหาตามนะเดี๋ยวฟลุ๊คขึ้นแบบที่แบบว่าที่ปักหมุดตรงนี้ไว้ให้ใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อดูนะหาซื้อง่ายด้วยแล้วก็ราคาไม่ถึงแสนห้าที่พี่แย่งขิงบอกก็ไปลองซื้อได้นะคะสำหรับวันนี้ฟลุ๊คและพี่แย่งขิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้คอนเทนต์นี้ดีจริงหรือจกตาจริงๆมีท่านะพี่แย่งขิงต้อง
ให้ไงนะ
ทำท่าเป็นไหมดีจริงหรือจกตา
อ่า
อย่างงี้อ่ะพี่ขิงทำให้ดูหน่อยดีจริงหรือจก ตาเอ
อ่า
อ นะก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ก็สามารถเมนบอกนะแล้วก็สินค้าตัวไหนที่กำลังดังตอนนี้กำลังเป็นกระแส อยากให้ฟลุ๊คมาทดสอบทดลองก็สามารถเมนบอกได้เลยเดี๋ยวฟลุ๊คจะมาทดสอบในคลิปนะคะดีจริงหรือจกตานะคะโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้มากๆอย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบคลิปนี้มากถึงมากที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งกริ่งกริ่งใจน้องฟลุ๊คด้วยนะคะสำหรับนี้ฟลุ๊คขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย